สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การทำนาย สถานการณ์ในภาพไพ่สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยคุย หรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็ขอให้ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิสถานการณ์ความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดือนแห่งความรักนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้สองเหรียญ สี่ถ้วย เดอะซัน เจ็ดเหรียญ สองถ้วย สองดาบ สิบไม้เท้า หกไม้เท้า เดอะมูน แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ เจ็ดไม้เท้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ช่วงนี้ในหลายคนความรักของคุณมีความสับสนนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีอะไรกังวลใจอยู่นะ ค่อนข้างสับสนพอสมควร ไม่แน่ใจ ไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจ หรือว่ามีอะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อาจจะคิดไปวนมานะคะ เพราะว่าสองเหรียญเนี่ยเหมือนกับว่าคิดแล้วคิดอีกนะ ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรัก เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมีอะไรที่คุณสับสนกังวลในใจนะคะ และยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ส่วนอุปสรรคปัญหา คุณและคนรักต่างคนต่างเบื่อหน่ายกัน ต่างคนต่างอยากจะนิ่งๆ เงียบๆ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อาจจะมีอะไรที่ยังไม่ชัวร์ไม่ใช่เกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ก็ได้นะคะ ต่างคนต่างก็เลยนิ่งเฉยเย็นชาใส่กัน บางคนเป็นคู่เป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยมีความสุข ไม่ค่อยมีความสบายใจนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ ต่างคนต่างก็อาจจะเมินเฉยใส่กันก็ได้ หรือคนคุยๆในช่วงนี้ต่างคนต่างห่างเหินกันไปนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อนะคะ บางคนอาจจะเว้นระยะห่างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อยากจะอยู่เงียบๆ เก็บความรู้สึกหรือว่า อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องนึกต้องคิดนะคะ ต้องตัดสินใจดีๆนะคะ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ คุณคิดว่าความรักของคุณจะแฮปปี้มีความสุขสมหวังเหมือนดั่งแสงตะวันสว่างนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะซันน่ะ คุณคิดว่าความรักของคุณจะมีแสงสว่างนำทางนะคะ แต่ทุกอย่างเหมือนกับว่ายังต้องคิดต่อไป เพราะว่าในปัจจุบันนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมา ทั้งคุณและคนรักอาจจะมีเรื่องอะไรคิดเล็กคิดน้อยกังวลใจนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้น หรือความรักของคุณ เหมือนกับว่าคุณทุ่มเทเต็มที่ แต่สิ่งที่ได้รับนั้นอาจจะไม่สมหวังนะคะ ไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดหรือว่าต้องการนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะรักเขาหมดใจทุ่มเทเต็มที่ แต่สิ่งที่ ความรักของคุณมีนั้นอาจจะไม่ดีเหมือนอย่างที่คุณคิดไว้นะคะ ก็มีความคิดเล็กคิดน้อย หรือว่ามีอาการน้อยๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะ อาจจะมีความกังวลใจบ้างทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการต้องการความรักเป็นคู่อยู่ด้วยกันนะคะ แฮปปี้มีความสุขสนใจใส่ใจ take care ดูแล แล้วก็เหมือนกับว่าคุณต้องการให้คนรักรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักเขานะคะ ส่วนอนาคตมีเรื่องต้องตัดสินใจพูดคุยตกลงปรงใจซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับว่าสองดาบเนี่ย เป็นการสื่อสาร การเจรจาการพูดคุย การตัดสินใจ เหมือนคนสองคนกำลังครุ่นคิดพิจารณาว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับความรักนะคะ มีความสับสนกังวลใจเกิดขึ้นทั้งคุณและก็คนรักนะคะ ว่าจะตกลงปรงใจกันได้ไหม จะตัดสินใจถูกทางหรือไม่อย่างไรนะคะ หรือบางคนอาจจะรอคอยคนรักให้ติดต่อกลับมาก็ได้นะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น จะไม่มีหนทางออกที่ดีหรือว่าไม่สามารถสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นได้ เพราะว่าเป็นภาพไพ่ใบไม้หล่นนะคะ เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ยิ่งเก็บกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ยิ่งหล่นนะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆที่คุณต้องแก้ไขนะคะ เก็บกวาดเท่าไหร่ก็ยังไม่จบสิ้นนะ เหมือนกับว่าปัญหาต่างๆเข้ามายังไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะ ส่วนเป้าหมายนะคะ เป้าหมายหรือว่าการวางแผนในอนาคตของคุณนะคะ คุณและคนรักมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นั่นคือ วางแผนในอนาคตร่วมกันนะคะ บางคนที่ยังไม่แต่งงานก็อาจจะอยากแต่งงานหรือว่า พบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าหกไม้เท้าอ่ะ คุณวางแผนไว้ว่าความรักจะต้องประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะ ส่วนสิ่งที่คาดหวังหวังว่าความรักนั้นจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ไพ่ตรงกันข้ามนะ เหมือนกับว่าเงาเงาหงอยหงอยเศร้าส้อยนะคะ อีกคนนั่งน้อยใจเห็นไหมกอดข่าวเจ้าจุก แต่อีกคนนึงเลือกที่จะหันหลังให้นะคะ แสดงว่าจะต้องมีปัญหากันไปอย่างแน่นอนนะคะ ยังมีความน้อยอกน้อยใจเสียใจ นั่งเงียบเหงาเศร้าใจนะคะ ต่างคนต่างก็ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ ไม่หันหน้ามาพูดคุยกันดีๆนะ ว่ามีปัญหาอะไร ยังไงขอให้ร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหานะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะ ต้องใช้ความพยายามเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเจ็ดไม้เท้าคือต้องต่อสู้ ต้องอดทน แล้วก็ต้องใช้ความพยายามนะคะ ความรักของคุณถึงจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ยังมีความสับสนกังวลใจเกี่ยวกับความรักนะคะ ส่วนสิ่งที่ต้องการอยากเป็นคู่อยู่ด้วยกันนะคะ ส่วนอนาคตยังต้องตัดสินใจ และก็ใช้เวลา เพราะว่าสิ่งที่รับ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับนั้นยังต้องใช้ความพยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณพยายามใจเย็นๆ แล้วก็มีสติใช้เหตุผลให้มากๆนะคะ ก็เอาใจช่วยสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ อันนี้เราก็มาดูว่าคนโสดหลักคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ว่าจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ไหม จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ได้สามไม้เท้านะคะ แล้วก็พระราชาถือดาบ แล้วก็ชาวราศีกุมนะคะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอชาวราศีกุมนะคะ ลักษณะเป็นคนชาวราศีกุมนะ แล้วก็คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มองว่าสิ่งที่คุณรอคอยสำหรับคนโสดมีโอกาสสมหวังนะคะ เป็นไปอย่างที่คุณรอคอยแน่นอนนะ คนที่ดีที่ใช่จะเข้ามาในเร็ววันนี้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยจะมาในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าคนโสดถือว่ามีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานในอนาคตมีการติดต่อสื่อสารเจรจา อาจจะเกี่ยวกับทางด้านโลกออนไลน์ พบปะผู้คนมากมายมากหน้าหลายตานะคะ แล้วก็เขาคนนั้นอาจจะเป็นคู่แท้ที่ดีสำหรับคุณก็ได้นะคะ ส่วนคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัว ถ้ามีปัญหากันไปก็ขอให้ตั้งใจที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจหรือว่าใส่ใจสนใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์จะก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป ไพ่ออราเคิลว่าจะมีอะไรแนะนำไหม ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไรนะคะ จะมีหนทางออกแก้ไขอย่างไรบ้าง ก็ขอให้ไพ่แนะนำคำเตือนต่างๆนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เห็นไหมบางคนอยู่ด้วยกันนะ แต่ก็นอนหันหลัง นอนหันหลังให้กันน่ะ นอนด้วยกันแต่หันหลังให้กัน ต่างคนต่าง เหมือนกับว่าไม่ค่อยสนใจนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์สุนทรีเท่าไหร่สำหรับบางคนนะคะ บางคนอาจจะหมดรักหมดใจก็เกิดความเบื่อหน่ายซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ และไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ไฟแดงนะ บางคนที่ยังรอคอยคนรักอยู่ เขาเองก็กำลังตัดสินใจอยู่นะ มองว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่เขารอเวลานะคะ ใจเย็นๆนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้พลังหยินหยางนะคะ เกิดขึ้น ขอให้คุณพยายามปรับความสมดุล ปรับความ balance นะคะ ให้เข้ากันนะคะ อีกคนร้อน อีกคนเย็นนะ ขอให้มีเหตุผลมากๆนะคะ แล้วก็พยายามมีสติเป็นที่ตั้งนะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่นะ และอย่างหนึ่ง ช่วงนี้เนี่ยหลายคนน่ะ ไม่ค่อยเชื่อใจตัวเอง ไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง มีความลังเลนะคะ สองจิตสองใจนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในซิกเซนส์ของตัวเอง หรือว่าเชื่อมั่นในความรักความจริงใจของตัวเองนะคะ ถ้าคุณยังรักเขาก็ควรเปิดโอกาสให้เขาแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าต่อไปคุณก็จะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้ แล้วก็จะมีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ความรักของคุณจะสามารถก้าวข้ามปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีคนเข้ามานะ แต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ก็อาจจะมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดี บางคนก็เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ยื่นหมูยื่นแมวนะ ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ ว่าเขาคนนั้นมีความจริงใจกับคุณไหม เข้ามาเพื่อหวังผลอะไรจากคุณนะคะ ถ้าคนที่เขารักคุณเขาจะต้องมีความจริงใจนะคะ แล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ แล้วก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ หรือบางคนความรักของคุณอาจจะช่วงนี้ก็อาจจะยังมามาไปไปนะคะ ยังไม่ค่อยจีรังยั่งยืนเท่าไหร่ บางคนถามว่าคนรักจะกลับมาไหม บอกว่ากลับมานะ แต่อาจจะยังไม่จีรังยั่งยืน อาจจะมามาไปไปนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับเด็กนะคะ เป็นไพ่เรือกระดาษนะ ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ อาจจะมาให้อยากแล้วจากไปก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งมีความคาดหวังมากเกี่ยวกับความรักนะคะ และบางคนก็มีโอกาสใหม่เห็นไหม เหมือนกับว่ามีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีข่าวใหม่นะคะ อะไรที่เป็นปัญหาก็ขอให้ผ่านไปนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาขอให้ผ่านไปแล้วก็ให้ปล่อยวางนะคะ อะไรที่มันหนักขอให้ปล่อยวางนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางได้ใจของคุณก็จะสุขสบายนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นเดอะซัน มีแสงสว่างอย่างที่คุณคาดหวังแล้วก็ต้องการนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีความรักที่ดีกลับคืนมา หรือคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักกันทุกวันทุกคืนเลยนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือว่าให้การคำคอมเมนต์นะคะ หรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอด Line เข้ามาได้นะคะ ยินดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ